คือเราเห็นสัญลักษณ์รูปหัวใจแทนความรักกันเยอะมากเลยเนาะครับทุกที่เลย
ใช่ค่ะ ใช้กันทั่วโลกเลย
แต่เอ๊ะสังเกตไหมครับว่า รูปทรงมันไม่เหมือนหัวใจจริง ๆ ของคนเราเลยนะ
นั่นสิคะ ดูเผินๆนี่แทบไม่เกี่ยวกันเลย
แล้วไอ้เจ้าสัญลักษณ์ที่ดูง่ายๆอย่างเงี้ยที่มามันเป็นยังไงกันแน่ครับ วันนี้เราลองมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยแหละครับ
ได้เลยค่ะ
ประเด็นแรกที่แบบ สะดุดเลย ก็คือความไม่เหมือนนี่แหละครับ ทำไมต้องรูปนี้ เอาละลองตามรอยกันดู
คือถ้ามองย้อนไปไกลๆเลยนะคะ แนวคิดว่าหัวใจเป็นศูนย์กลางอารมณ์ ความรู้สึก โดยเฉพาะความรักเนี่ยมันมีมานานมากแล้วค่ะ ในหลายวัฒนธรรมเลย
อย่างเช่นที่ไหนบ้างครับ
ก็อย่างอียิปต์โบราณนี่เชื่อเลยว่า หัวใจเป็นแหล่งรวมสติปัญญา ความรู้สึก หรือชาวกรีกเองก็มองว่าหัวใจสำคัญกับอารมณ์มาก
อ๋อ ครับครับ
ๆ แล้วก็มีความเชื่อของโรมันที่น่าสนใจนะคะ เรื่องเฟนาอมอริส
อ๋อ เส้นเลือดแห่งรัก ที่เขาว่าเชื่อมตรงจากนิ้วนางซ้ายไปหัวใจ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นแหละคือมันอาจจะไม่ได้อธิบายรูปทรงโดยตรงนะคะ แต่ก็เป็นการตอกย้ำว่าคนโบราณเขามองว่าหัวใจคือศูนย์กลางความรักจริง
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นการปูพื้นฐานความเชื่อว่าหัวใจสำคัญกับความรักมากๆ แต่เรื่องรูปทรงนี่สิครับ เห็นว่ามีทฤษฎีหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากเกี่ยวกับต้นไม้
ๆ อ๋อ ใช่ค่ะ ทฤษฎีนั้นเกี่ยวกับต้นซิลเฟียมค่ะ เป็นพืชสมุนไพรที่เคยขึ้นอยู่แถวเมืองไซรีนนะคะ แอฟริกาเหนือสมัยโบราณ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเหรอครับ
ค่ะ คาดว่าสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ พืชชนิดนี้สมัยก่อนมีค่ามากเลย ใช้ทำอาหารทำยา แล้วที่สำคัญคือ มีบันทึกว่าเมล็ดหรือผลของมันเนี่ย มีรูปร่างคล้ายๆ รูปหัวใจที่เราคุ้นกันนี่แหละค่ะ
โหจริงเหรอครับ คล้ายขนาดนั้นเลย
ค่ะ ถึงกับเอาไปทำเป็นลายบนเหรียญของเมืองไซรีนเลยนะคะ แล้วก็มีบางทฤษฎีบอกว่า อาจจะถูกใช้เป็นยาคุมกำเนิดด้วยซ้ำ
เดี๋ยวนะครับ อะไรนะครับ สัญลักษณ์ความรักที่เราใช้กันเนี่ย อาจจะมาจากพืชที่ เชื่อว่าใช้คุมกำเนิด โหฟังดูย้อนแย้งแปลกๆนะครับ
ก็นั่นแหละค่ะ คือความน่าทึ่งของประวัติศาสตร์เนาะ คือสัญลักษณ์หนึ่งหนึ่งจุดเริ่มต้นมันอาจจะแบบคาดไม่ถึงเลยก็ได้
ครับครับ
แต่เรื่องซิลเฟียมนี่ก็ยังเป็นทฤษฎีนะคะ ยังถกเถียงกันอยู่ แต่ก็น่าสนใจว่ารูปทรงนี้อาจจะมาจากธรรมชาติจริง ๆ ก่อนจะกลายมาเป็นสัญลักษณ์ความรักที่หลัง
อืม แล้วถ้าซิลเฟียมมันหายากหรือสูญพันธุ์ไปแล้ว แล้วรูปหัวใจแบบที่เราเห็นทุกวันนี้มันพัฒนาต่อมายังไงล่ะครับ
ค่ะคำถามดีเลยค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ เนี่ย น่าจะเกิดในยุคกลางนะคะ ประมาณศตวรรษที่ 13 ถึง 14
อ๋อ ยุคกลางนี่เอง
ใช่ค่ะ คือรูปทรงคล้ายๆ หัวใจ เริ่มปรากฏในพวกงานศิลปะเอกสารทางศาสนาของยุโรป แต่ว่าช่วงแรก ๆ ก็อาจจะยังไม่เหมือนเป๊ะๆนะคะ
ไม่เหมือนยังไงครับ
บางทีก็วาดคล้ายๆ ลูกสน หรือวาดแบบปลายแหลมชี้ขึ้นก็มีค่ะ คือตามแนวคิดการแพทย์ยุคนั้นที่อธิบายลักษณะหัวใจนะคะ
อ๋อครับ
แต่ว่ามันค่อยๆ พัฒนารูปแบบมาเรื่อยๆ ค่ะ ที่สำคัญคือมันเริ่มถูกเอามาใช้สื่อถึงความรักมากขึ้น ทั้งรักต่อพระเจ้าในทางศาสนา แล้วก็ความรักแบบเทิดทูนในหมู่อัศวิน หรือที่เรียกว่า courtly love นะคะ
แสดงว่าความหมายเรื่องความรักนี่เริ่มชัดเจนขึ้นในยุคกลางแล้วก็แพร่หลายขึ้นเรื่อย
ถูกต้องค่ะ พอเข้าศตวรรษที่ 15 นะคะ สัญลักษณ์รูปหัวใจที่มีสองหยักข้างบน ปลายแหลมข้างล่างแบบที่เราคุ้นๆกันเนี่ย ก็เริ่มชัดเจนขึ้น แพร่หลายมากขึ้น
ๆ ไปอยู่ไหนบ้างครับตอนนั้น
ก็จะเห็นในหนังสือวิจิตร Illuminated Manuscripts พวกไพ่หรือแม้กระทั่งเครื่องประดับก็มีค่ะ กลายเป็นสัญลักษณ์แทนความรักที่คนยุโรปเริ่มเข้าใจตรงกันมากขึ้น
จากศิลปะยุคกลางแล้วมันกระโดดมาเป็นสัญลักษณ์สากลแบบทุกวันนี้ได้ยังไงครับ ดูเหมือน การเดินทางมันยาวนานเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ยาวนานมาก แล้วมันก็ผ่านการปรับเปลี่ยนถูกเอาไปใช้ในบริบทใหม่ๆ ตลอดเลย พอมาถึงศตวรรษที่ 19 เนี่ย การ์ดวาเลนไทน์เริ่มฮิตในอังกฤษอเมริกา
อ๋อ การ์ดวาเลนไทน์
ใช่ค่ะ สัญลักษณ์รูปหัวใจก็เลยยิ่งถูกตอกย้ำเข้าไปอีกว่า เป็นตัวแทนรักโรแมนติก แล้วพอมาศตวรรษที่ 20 นี่ โอ้โห วัฒนธรรมสมัยนิยม สื่อต่างๆ เข้ามามีบทบาทเยอะมากค่ะทำให้สัญลักษณ์นี้มันแบบกระจายไปทั่วโลกเลย
นึกออกเลยครับ อย่างแคมเปญ I Love NY ที่ดังมาก ๆ ในยุค 70 อันนั้นก็ใช้รูปหัวใจแทนคำว่ารักหรือชอบแบบตรง ๆ เลย
ใช่ค่ะ ตัวอย่างนั้นชัดเจนมากเลย แสดงให้เห็นเลยว่าสัญลักษณ์หัวใจมันหลุดออกจากกรอบแค่ความรักโรแมนติกไปแล้ว กลายเป็นสัญลักษณ์สากลที่สื่อถึงความรู้สึกดีๆ ความผูกพัน ความชอบ การสนับสนุนได้หมดเลย
เหมือนเป็นทางลัดทางภาพไปแล้วนะครับ สื่อสารอารมณ์ได้เร็วดี
ใช่ค่ะ มีประสิทธิภาพมาก
สรุปแล้วนะครับ สัญลักษณ์รูปหัวใจที่เราใช้กันทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้มีจุดเริ่มต้นชัดๆ แค่จุดเดียวสินะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เหมือนเป็นภาพที่ถูกวาดทับๆกันมาหลายชั้นผ่านเวลา จากความเชื่อโบราณเรื่องศูนย์กลางอารมณ์ มาทฤษฎีซิลเวียมที่น่าทึ่ง แล้วก็การตีความทางศาสนา ศิลปะยุคกลางจนมาเป็นไอคอนในยุคเรา
อือฮึใช่เลยค่ะ
พลังของมันเลยไม่ได้อยู่ที่ความเหมือนจริงทางกายภาพ แต่อยู่ที่ความสามารถในการ ซึมซับความหมายหลากหลายที่คนเรามอบให้มาตลอดหลายศตวรรษนี่เอง
ถูกต้องที่สุดค่ะ ความหมายมันถูกสร้างถูกเติมเข้ามาเรื่อยๆ ตลอดประวัติศาสตร์ จนกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลัง แล้วก็เข้าใจได้ทั่วกันอย่างทุกวันนี้
สุดยอดเลยครับ
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็น่าจะทำให้เราฉุกคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อสัญลักษณ์ที่ดูง่ายๆ อย่างรูปหัวใจเนี่ยยังมีประวัติศาสตร์ มีความหมายที่ซับซ้อนเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้
ครับ
แล้วมันจะมีสัญลักษณ์อื่น ๆ อีกไหมคะ ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ที่อาจจะกำลังซ่อนเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าประหลาดใจ หรือมีความหมายที่ต่างไปจากที่เราเคยเข้าใจ รอให้เราไปค้นพบอยู่ก็ได้ ใครจะรู้เนาะ